สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ดูความหมายกับไพ่สามใบนะครับ มาดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรกับเรานะครับ ใบแรกเป็นหนึ่งถ้วยครับ มีโอกาสดีๆเข้ามานะ Strength ครับ กล้า ความใช้ความกล้า อืมใช้ความอ่อนโยน ใช้ความกล้าเข้าสู้ วิ่งเข้าสู้เลย Hermit เป้าหมาย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไพ่ทั้งสามใบเนี้ยกำลังบอกอะไรกับเรา เอาละเรามาดูกันที่ไพ่หนึ่งถ้วยก่อน ไพ่หนึ่งถ้วยบอกว่าคุณกำลังได้รับโอกาสนะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณ แล้วคุณก็รับโอกาสนั้นหรือมีภารกิจหรือได้ทำ Strength เนี่ยคือได้สัมผัส ได้จับได้ต้อง เป็นผู้หญิงกำลังลูบที่สิงโตใช่ไหม มันมีความรู้สึกว่า อยากทำก็อยากทำ แต่โอกาสนั้นมันก็มีความเสี่ยงหรือมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า มันทำได้แป๊บเดียว Strength คือต้องใช้ความกล้า ต้องใช้ความอ่อนโยน Strength คือการได้สัมผัสได้จับต้อง หนึ่งถ้วยมีโอกาสเข้ามาแล้วคุณก็รับโอกาสนั้น แต่โอกาสนั้นอ่ะ มันทำให้คุณต้องกลับมาทบทวนในใจว่า โอกาสเนี้ยมันจะส่งผลดีต่อคุณไหม โอกาสเนี้ยกำลังจะมีไปทิศทางไหน คุณย้อนกลับมาหาตัวเอง เป็นไพ่บอกว่าถ้าคุณจะเปิดโอกาส หรือคุณกำลังจะรับโอกาสอะไรมานะ ไพ่บอกว่าคุณคิดดูดีๆก่อน คิดดูให้ดีๆก่อนนะ ไม่งั้นอ่ะคุณก็ต้องอยู่กับมันอีกนานเลยนะ อืมพอนึกออกไหมครับ Strength อยู่กับอีกนานเลยนะ เพราะว่ามี infinity บนหัวเห็นไหมครับ มันวนเวียน มันวนเวียน มันหาจุดหมาย จุดหมายปลายทางไม่เจอ มันจะวนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าคุณรับโอกาส ไพ่บอกอะไร ถ้าคุณเปิดรับโอกาสเมื่อไหร่นะ คุณจะต้องอยู่กับมันเนี่ยอีกนานเลยนะ แล้วคุณจะรู้สึกเบื่อเลยนะ Strength นี่เบื่อนะ เพราะว่าอะไร ทำในสิ่งที่เสี่ยง ทำในสิ่งที่มันอันตราย พอเราคนเราอ่ะเวลาทำอะไรบ่อยๆเข้าอ่ะมันจะเบื่อ เพราะฉะนั้นไพ่ถึงบอกว่า คุณดูเป้าหมายของคุณก่อนแท้จริงแล้วคุณต้องการอะไร เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เข้ามาหาความรู้ในคลิปนี้ หรืออยากจะได้แนวทางในคลิปนี้นะครับ โอกาส โอกาสที่ได้รับบางครั้งอ่ะมันดี แต่บางครั้งอ่ะรับมาแล้วมัน พอเรารับมาแล้วอ่ะ เราจะปล่อยปละละเลยไม่ได้ ถ้ารับมาแล้วมันต้องดูแลตลอดชีวิต มันมีเรื่องของพัน มันมีเรื่องของข้อผูกพันอันยาวนาน อืม เพราะฉะนั้นไพ่ Hermit บอกเฮ้ยดูดีๆก่อนนะ ถ้าคุณจะเซ็นเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เช็คให้ดูดีๆนะ มันเป็นภาระพันธะผูกพันอันยาวนานเลยนะ เบื่อเซ็งเลยนะ Strength ไม่ใช่ว่า โอเคแหละ มันจะมองว่ามีโชคฟุกๆเข้ามา มีโชคใหญ่เข้ามา จริงอยู่ แต่โชคเนี้ย ที่กำลังเข้ามาเนี้ย มันมามามัน มันมาพร้อมกับภาระหน้าที่และความรับผิดชอบที่ควรจะปล่อยปละละเลยไม่ได้ Hermit ถึงบอกว่าเช็คดูดีๆก่อน ส่องดูดีๆก่อนนะ ว่าใจจริงแล้วคุณอะ ต้องการมากน้อยแค่ไหน คุณต้องการแค่เล่นๆ ก็เหมือนภาพเนี่ยเหมือนผู้หญิงกับสิงโต คุณต้องการแค่เล่นๆหรือเปล่า แต่ถ้าคุณได้สิงโตนั้นมาจริงๆ คุณต้องดูแลรับผิดชอบสิงโตนะ หาข้าวหาปลาให้กินนะ มันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ มันมีเรื่องของพันธะผูกพันนะ ไปไหนก็ไปไม่ได้นะ ก็ต้องมาเป็นห่วงนะ ถ้าคุณอยากจะได้สุนัขสักตัวหนึ่งมาเลี้ยงนะ ตอนแรก มันก็ดีอยู่หรอก แต่พอไปไปมาๆมันจะกลายเป็นพันธะผูกพันนะ ถ้ามีใครเอาแมวมาให้ เอาหมามาให้ เอาสัตว์เลี้ยงมาให้เนี่ย คุณคิดดูดีๆก่อนนะครับ คุณต้องดูแลให้เขาดีๆนะ ถ้าคุณเอามาแล้วคุณไม่สามารถเลี้ยงได้มันเป็นภาระ เป็นภาระผูกพันอันยาวนานเลยนะครับ ลักษณะไพ่เนี่ยอารมณ์เหมือน คุณได้ลูกสุนัขได้ลูกแมวมา ตอนแรกก็รู้สึกดี แต่มันมีเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง ใช่ปะค่าอาหารเอ่ย ไหนจะเรื่องของเวลา เรื่องของการไม่สบายพาไปหาหมอเนี่ยโอ้โหมันมันมันตามมาด้วย ภาระความรับผิดชอบ อันใหญ่ยิ่งเลยเยอะเยอะมาก เพราะฉะนั้นไพ่ถึงบอกว่าคิดดูดีๆก่อน โอเคนะครับ จบแล้วกับไพ่สามใบ ถ้าจะรับของของใครมาคิดดูดีๆก่อนนะ ปฏิเสธได้ปฏิเสธนะ ไพ่บอกว่าถ้าปฏิเสธได้ปฏิเสธ แต่ถ้าคุณไม่อยากปฏิเสธคุณคิดดูดีๆก่อนว่า การที่คุณรับในครั้งนี้มันมีอะไรตามมาบ้าง มันมีผลเสียไหมมันหรือมันดีผลดียังไง โอเคไพ่ถึงบอกว่าเช็คดูให้ดีๆก่อน โอเคนะครับ จบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ